สำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะก็คือผ้าขี้ริ้วหรือผ้าเช็ดโต๊ะนั่นเองนะคะ เราจะไว้ใช้สำหรับเช็ดกระดานดำนะคะ หรือเอาไว้ใช้เช็ดฝุ่นตามโต๊ะตามตู้ต่างๆค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ ก็คือให้จุ่มลงไปในน้ำแล้วบิดให้หมาดค่ะ แล้วนำไปเช็ดสิ่งของที่เราต้องการจะเช็ดกันเลย วันนี้เราจะลองเช็ดกระดานดำกันดูนะคะ การเช็ดกระดานนะคะ เราใช้แปรงลบกระดานลบรอยชอล์กออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้าที่เราชุบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาถูเช็ดให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ หยุดค่ะ ใครทำถูกคะเนี่ย แน่นอนค่ะ คนที่ทำถูกก็คือนักเรียนหญิงนั่นเองนะคะ วิธีการเช็ดคือเราจะเช็ดจากบนลงล่างและพยายามเช็ดไปในทิศทางเดียวกันอย่างนี้นะคะ ส่วนนักเรียนชายที่เช็ดวนๆแบบนี้เนี่ยจะทำให้รอยชอล์กเนี่ยนะคะ เวลาที่มันแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นคราบไม่สะอาดเลยค่ะ เมื่อใช้ผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องซักทำความสะอาดแล้วบิดให้แห้งค่ะ แล้วก็นำไปตากให้เรียบร้อยนะคะ เราอาจจะตากไว้ที่ขาโต๊ะก็ได้นะคะนักเรียน แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ไม่ได้นะคะ